สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง FC สุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะ สวัสดีอยู่ไทยอยู่ลาวอยู่ต่างประเทศเนาะพี่น้อง วันนี้ป้าดาออกมาทงค่ะ เก็บยอดผักกามไปดองเนาะค่ะพี่น้อง ผักกามผักกุ้มเนาะพี่น้องเนาะกำลังอ่อนๆเนาะค่ะ ยอดอ่อนมันกับมันๆแสบๆนะคะพี่น้อง เก็บเก็บเก็บอากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฝนที่ตกห้ามหมดพี่น้องเอ้ย ยอดอ่อนๆนี่ค่ะพี่น้องนี่
มันกำลังไถนาดิ
ดองแสบเนาะค่ะเนาะ
ฝนตกคนกับไถนา
สมๆมันๆคือดอกเลยค่ะพี่น้อง
ใบมันจะแสบ
ใบแสบก็ดอกมันนะ
อ่อนๆ เอ้ยขึ้น
ขึ้นได้บ่
ได้
คือล้วนนุ่งกางเกงอยู่ <laughs> อย่านุ่งสิ้นขึ้นก็พอ เอาปีนต้น
หาตกนะ
เก็บผักเก็บผัก ขึ้นต้นไม้ อ้ายอย่าตกลงมาเด้อ มึงดอกมันกำลังอัน กำลังงามพี่น้อง ฮะ
โอ้ยแตนแตนแตน
ค่อยๆลงค่อยๆอุ้ยห้างแตน
โอ้ย
ค่อยๆค่อยๆค่อย
โอ้ยจะตอดกูนะ
ๆย้อยย้อยย้อเอาย้อยพะนะ
จอยจอย
แม่เลี้ยงวัว
เบิ่มเบิ่มอยู่
ห้างแตน
โอ้ย
อุ้ยขึ้นไปหาขึ้นไปหาห้างแตนมึงห้างมึงไง
โอ้ย
อ้าย
ตอนนี้บ่คุ้มเลย
เก็บข้างล่างเอาป้าพี่น้องห้างแตนห้างบางใหญ่พุ่น
ไอ้ละปาดา
ปูน
โอ้ยเฉพาะแม่มันบึนบึนอยู่
โอ้สูงสูงหุ่นหลายหลายพี่น้องไปบ่ได้ห้างแตน แตนแตนดิกตอนแตนสิตอดแตนไร
ขึ้นไปทาง
ฝนกะสิมาแล้วพี่น้องมืดฟ้ามืดฝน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  นะหลายหลายคือหมักตาลในหมักตาลหลายหลายนั่น
โอ้ยพายุสิมาขึ้น
ตาลกำลังเห็นหน่วยใหญ่
อ่อนมันอ่อน
โอ้ยฝนสิตกข้ามมึงสีฟ้าพี่น้องจ๋า
ฟ้า
นี่เนาะค่ะเนาะคุณน้องหูหิวแล้ว ว่าเลี้ยงงัวพี่น้องมาหาเก็บผักเก็บมี กินเนาะค่ะเนาะ อากาศมืดแล้วทุ่งไร่ทุ่งนา เสียงเขาเจ้าไถนาหุด
ฝนตกยามเว็นอยู่
โอ้ยหมูงัว
งัวก็อยู่ไกลกันโพด มาหากินขัวไกลโพด เป็นไรมัน
กี่ฟ้ากำลังมืด ตกปะเนาะมื้อนี้ฮะ
ย่านอยู่
ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะ อากาศยังสีเย็นดี นี่ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ถึงบ่ล่ะ สูงๆ ผุนหลายๆ เอาบ่ได้ หางแตน
เรียนต่อ
ก็พี่น้อง อะไรก็จบคลิปเพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าดานี่เด้อจ้า มาเหรียญทุงเหรียญท้าเนาะค่ะเนาะ สวัสดีจ้า